นี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักโรคอ้วนสเตียรอยด์ค่ะ การใช้ยาสเตียรอยด์เป็นเวลานาน เช่นเพนิซิลลิน ผลของการใช้ยานะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราค่ะ จะทำให้ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงหลายระบบเลยนะคะ มีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ 1นะคะ เขาจะไปกระตุ้นการสะสมไขมันค่ะทำให้ร่างกายของเรานะคะ สร้างไขมันใหม่ได้มากขึ้นค่ะ 2นะคะ ภาวะดื้ออินซูลินค่ะ เพราะยาสเตียรอยด์นะคะ เขาไปกระตุ้นตับให้ผลิตน้ำตาลมากขึ้นค่ะ เมื่อน้ำตาลในกระแสเลือดสูงนะคะ ตับอ่อนของเรา เขาก็ต้องผลิตอินซูลินมากขึ้น เมื่ออินซูลินสูงอย่างต่อเนื่องนะคะ ร่างกายของเราเขาก็จะเก็บไขมันมากขึ้นค่ะ และระบบการเผาผลาญก็ทำงานน้อยลงทำให้เกิดโรคอ้วนแบบผอมนอกอ้วนในค่ะ และ 3 นะคะ การสูญเสียกล้ามเนื้อค่ะ เพราะว่ายาสเตียรอยด์นะคะ เขาไปสลายโปรตีนนะคะทำให้กล้ามเนื้อเราลดลง และเมื่อกล้ามเนื้อเราลดลงนะคะ อัตราการเผาผลาญก็จะน้อยลง ซึ่งก็นำไปสู่โรคอ้วนสเตียรอยด์ค่ะ 4 นะคะ กระตุ้นความอยากอาหารนะคะ ยาสเตียรอยด์นะคะ เขามีผลกับสมองส่วนไฮโปทาลามัสค่ะ ผลก็คือทำให้เราหิวบ่อย กินมากขึ้น และอยากอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงค่ะ เช่นของหวาน ข้าวขาว และขนมปัง นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของภาวะโรคอ้วนสเตียรอยด์ค่ะ 5 นะคะ เขาไปรบกวนการนอนค่ะ สเตียรอยด์นะคะ เขาไปรบกวนวงจรหลับลึกนะคะ เมื่อเราหลับไม่ดีนะคะ ร่างกายเราก็จะผลิตฮอร์โมนเกรลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความหิว และไปลดฮอร์โมนลิปติน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความอิ่มค่ะ ผลคือเมื่อเรากินมากขึ้นนะคะ ระบบเผาผลาญทำงานน้อยลง ก็นำไปสู่โรคอ้วนสเตียรอยด์นั่นเองค่ะ วันนี้เราได้รู้สาเหตุโรคอ้วนสเตียรอยด์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูวิธีจัดการโรคอ้วนสเตียรอยด์กันค่ะ